ไว้ถามอะไรหน่อยได้ไหม รักปอยไหม
คุณจะเด้ากันดีไหม
เอา
เอา เปิดมาอย่างชัวร์
รักปอยไหม
อันนี้เป็นอีเวนต์นะฮะอีเวนต์สักอย่างนะผมเข้ามาไม่ทันเลย
ก็อัดอยู่
ถ้าอย่างนั้น
จูบเลยจูบเลย
จูบเลยจูบเลย
เด้าเลยเด้าเลยเด้ากันเลย
ขนาดแล้วหามองไม่เห็น
พูดก่อน
นี่ยังไม่ทันจูบเลยพี่น้อง
ทุกคนหยุดพูดก่อน
ทุกคนทุกคนใจเย็นๆ
เมลกำลังคัดค้าน
ทุกคนหยุดพูดก่อน โอเคนะ
Happy time and promises. How to keep it? How can I bear them and afraid to tell?
ไก่ไก่
Watching you stand
ไก่ผมไปไหนอะ
All of my doubt that is lost away
ไก่
somehow.
ไก่ หิว
I'm stay
เฮ้ยแต่ยี่หมดแล้วน้องรีวิว
ขอเฟลขอเฟลอ่ะ ขออนุญาตเงียบแป๊บได้ไหม
กำ
ได้ครับได้ครับ
อู้ดอกไม้เต็มเลยเทศกาลโปรยดอกไม้นะคะ
แบบแบบ
เทศกาลโปรยดอก
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ผมนี่อุตส่าห์ดอลลี่แบบ
นาจุงนาจุงนาจุงอยู่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
นาจุง
ตอนร้องตอนปอยร้อง
มาเรามายืนคู่กัน
ขอให้แบบขอให้ปิดไมค์
ก็สุขสันต์วาเลนไทน์ทุกคนนะวันนี้
ได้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 
ผมปิดไมค์นะ
ปิดไมค์
เดี๋ยวเลยเปิดรายการนะช่าง พอดีมาสาย ผมลืมเปิดใหม่ไว้เนี่ยเดี๋ยวลืมเปิดใหม่เออจะได้อยู่ หิวข้าว พี่ขอข้าวข้าวข้าว ผมไม่ได้เปิดไมค์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตบนะ
อันนี้ก็รอปอยก่อนนะ
พิมพ์เอาก็ได้ I need ไม่รู้ใช้อะไรเหมือนกัน I need some food จะมีใครให้ผมไหมเนี่ย ไม่มีแน่นอน เอ่อพี่ทูเสร็จแล้ว
High beams fast color and for me says how to be free. How can I learn when I'm afraid to
เงียบครับเงียบ
for watching you stand alone? I will my down, just tenderly goes away somehow. One step closer. I have every day waiting for you.
ปัดก็ปัด
Don't be afraid.
ปัดโลด้าเอาไปใช้ละ
I have loved you for a
หมุนนะต้องหมุนของผม
thousand years.
ซ้ายหมุนอ่ะหมุน
I love you for a thousand more.
เงียบเงียบ โยนอื้อหือ
Time stands still. Beauty I know she is. I will be brave.
อ้วก
I will not let anything take away. Standing in front of me, every breath, every heart has come to this.
บางทีผมก็เมา
One step closer.
ตึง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 
I have every day ready for you.
ทำไมมันไม่จุดพลุกันวะเอาจริงๆดิ
Darling, don't be afraid. Have loved you for thousand years.
แต่มันทำไงวะ
I love you for thousand more.
ลืมลืม เออผม
All alone, I believe I will feel you.
เออ ไฮโล เป็นชื่อฉัน เฮ้ยหล่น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 
Heart has learned how to me. I have to do
ทำข้างบนวะ
thousand years. I love you for a thousand more.
ชึบปึ๊บ
Ooh.
ใช้ได้ละ รองานจบ
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't
ผมว่าผมควรไปทำไอ้ข้างหลังก่อน
I have loved you for a thousand years.
เดี๋ยวเพิ่งจบนะ
Have loved you a thousand more.
รักกัน
All along this, I will for you. Never try to me. I've loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
เดี๋ยว
ปอยรักนนท์นะ
ว้าวเฟี้ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้ โนไม่ทันแน่
ปอยก็อยากจะบอกว่ารักนนท์ที่สุดในโลกเลย
เดี๋ยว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 เอาได้แล้วได้แล้วเอาบุ๊บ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 
ขอบคุณนะ
ใส่ดิวะ นั่นแหละ
เปิดไมค์ได้แล้ว
เย้
เย้
ยาลาใน
เย้ทำเสร็จพอดีเลย
นะฮะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะฮะเดี๋ยวเอฟเฟกต์ต่อเอฟเฟกต์ไปเรื่อย
เอ้ยสวยงาม
ผม
เจ้าสาวถึงกับร้องไห้เลย
ร้อง cover ได้เลย
ๆ จริงๆ ไม่ควรปายา regen นะ ไม่ควรปายาที่มันเป็น buff อะควรจะปายาอย่างนี้ไปนะไปดอลลี่ไปกินอะไรเนี่ยปลาใส่ขวดดอลลี่ก็เลยก็แล้วกัน
ที่ที่คู่รักใหม่เลย
อาจจะร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะแต่คือ
เสร็จแล้วฮะจบ
รอบแรกคือมันร้องรอบแรกไปแล้วอ่ะคือตอนนั้นตอนนั้นไม่อยู่กันหรอก
อ่าผม
คือตอนนั้น
เห็น
จะบ่อร้องไห้แต่คนร้องก็ร้องไห้เหมือนกัน
งานเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เป็นไงล่ะนะ
เดี๋ยว
อุ้ยเมาส์พังเลยเอ้า
พี่นนท์ร้องไห้
ทำไมยามันเปลี่ยนวะ
ทำไมกลายเป็น instant damage ล่ะ
ยาลาไนก้า
ต่อไปบอยจะทับ โอ ไอ สุ่มว่าใครจะได้ดอกกุหลาบไว้แต่งงานต่อไป
นะ
แต่งงานฟรี
โอ้แต่งงานฟรีเลยทีเดียว
แล้วพี่บอยขอ
ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรนดอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังกิจกรรมคือ ใครที่ได้หลังจากนี้ขอให้พิมพ์เป็นแชทว่าศูนย์ slash ในเกมนะครับผม
ตามนั้นนะคะ
อาจจะในเกมนะจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ได้นะฮะถ้าเกิดให้คนพูดนี่ผมว่าเรื่องยาวฮะ
ให้คนพูด
ยาวแน่นอนนะ
เรื่องยาว
แต่ว่าศูนย์ slash ขอย้ำว่าศูนย์ slash
ยาว
ผมทิ้งไม่ได้
ศูนย์ slash ในเกมนะฮะ
อ๋อศูนย์ slash ยกมือ
นะครับผม
ผู้ที่จะได้ต่อไปนี้
คือ
คือ
สุ่มดอกไม้
ผมเอง
แทนแทน
แทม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 
เกิดยัง
นี่อะไรอะ
เอ็กเตอร์ยัง
น่าจะไม่ใช่ อันนี้อ๋อ
หลอกเล่นยังยังไม่ได้
ก็นึกว่าผมได้ผมตามไป
เอาปี
ปีปีได้
ยังไม่ได้ให้
คุณโชคดีอย่างเงี้ยไม่อยากจะเชื่อเลย
คือออปปี้ได้เหรอ
โอปี้
ไม่ใช่
ในแชทการีน่าที่มีชื่อว่า
อีฟ
ฮะอีฟเหรออีฟได้บอก
ชินซัง
ไม่ได้นะ
ชินซัง
ไหนวะทิ้ง
ใคร
ปอยทับโอไอโดเนี้ย
ไม่ไม่มี ใครได้ศูนย์ slash ใครได้ศูนย์ slash
ไม่ได้นะ
ใครได้ศูนย์ slash
ได้อะไรฮะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้งั้นเดี๋ยวออกจากเกม
ดูในตัวก่อน
โอเป้
ดูในตัวดูในตัว
โอปี้
ดูในตัวที่นอนซายอยู่แล้ว
ชินอนได้ฮะ
ชิโรนได้
ฮะ
ชินอน
ไม่มีนะ
ได้
ดูในตัวอีกทีนึง
ชีวิตนี้ของโสด
ไม่มี
ชีวิตที่ผมโสดแล้ว
รักมั้ง
ออกเข้าใหม่ลองออกเข้าใหม่
โอเค
ลองเข้าใหม่
ขอตัดไปอีกทีนึงนะ
นี่นี่ไม่ต้องนี่นี่
ตีได้แล้ว
เอาเลย
โอ้
ยินดีด้วย
ดื้อดื้อดื้อ
เย้
น้องนันดาเยี่ยม
แล้วจะไปกับใครล่ะ
มันไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดาสิกว่าจะโอนเงินไว้ให้แต่งงาน
การแต่งไปแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์กันนะ
แค่อีเวนต์แต่ไม่ขอ
ยังไม่กินไปตั้งตอนนี่
มีมี
ก็ถ้าผมกลับบ้านดีกว่า
จะเก็บไว้
โอเค
โอ้ thank you
โอเค ตอนนี้งานแต่งก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอจบคลิปไปเท่านี้ บ๊ายบาย
เออคิดว่าไหม
ยังมีกิจกรรมนะได้
ร้องเพลงไม่ค่อย
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไปในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองเห็นแสงดาวที่นั้นนยิ่งทำให้ใจเราสั่นอยากอยู่ด้วยเธอนั้นดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ ยังได้ยินคำว่ารักเพลงคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันยังอยู่ใกล้ๆเธอ ก็ขอว่าคืนนี้ ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายฉันต้องกลับไปไม่ห่างข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนละวันฉันไม่อาจมีคนว่างเปล่า อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งมากับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
ใครก็ได้ขอยืมมุมกล้องพีหมดแล้ว
แต่คำบอกว่าไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Yeah, yeah. Ooh. อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักเสียงคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
จบแล้วมือด้วยครับจบไปแล้วผมมือผมมือ
แป๊บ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 
เย้
อยากร้องเพลงด้วยอ่ะแต่น่าเสียดายเนาะให้ปอยเปิดฉากคนเดียว เอโค
ไม่เสียดายเลย
แอดมิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบร้องให้ฟังแล้วกัน ถ่ายคลิปด้วยนี่แหละคิดว่า cover cover ในนี้เลย
เย้
แอดมินก็ไม่มีคนไหนช่วยทำเลยนะ
โอ้ทำไมมาเอโค
ทำไมโคอ่ะ
เราเปิดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบตอนจบไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวรอตอนจบเดี๋ยวจะเปิดไปคาราโอเกะไงเพราะว่าถ้าเปิดผ่านไอตัวโคมมันค้าง คือเวลาถ่ายคลิปอยู่เปิดในเอ็มแล้วมันจะไหน เดี๋ยวรอรอรอพิธีแต่งเสร็จก่อนเดี๋ยวรอให้ฟัง
อ้าวมีพิธีแต่งด้วยเหรอ
ขวัญกับทุกคนแล้วกัน
เดี๋ยว
เพลงนี้แหละเพลงที่ปอยร้องเพลงก็ฝึกมาอย่างดีเหมือนกัน
แจกหัว เดี๋ยว
เอาหัวผมมาเลยพี่
ยกเป็นของขวัญจากเราแล้วกันแป๊บนึงนะเดี๋ยว
เอาหัวผมมาพี่นนท์ขโมยหัวผมไป ผมเลยต้องใส่ลูกลูกตาเอ็นเดอร์แทนหัว
โคตร
ไหน
ไม่เชื่อมาดูก็ได้
ไหนครับอยู่ตรงไหนครับผมไม่เห็น
พี่นนท์กด inventory ดูผมดิ
โอ้โอปี้ลงคลิปอะไรอ่ะ ลงคลิปอะไรของโอปี้โอปี้ลงอะไร
ทำไมฉันลงอะไร
ทำไมตัวเองทำได้สวยทำไมตัวเองถึงได้สวยแบบนี้
หัวเราแบบ
ใครจะได้หัวบ้าง
ผมขอ
เจ็บหัวเจ็บหัว
แป๊บนึงโอ้โห
มาแล้วผมมาคนแรก
เจ็บหัวเจ็บหัว
หัวให้หัวให้หัวให้ไอ้ดูนะ
ทั้งพี่ไม่ทั้งคิม
เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไป
ผมมีท่าไม้ตายวิ่งเร็วอยู่เหรอนี่คืออะไร
แจกทุกคน
ผมมีท่าไม้ตายหัวโชว์อยู่
ไอ้คือบ้านออกมา
ฝนตกเป็นหัว
คิมไม่แจก
เอาช่างมันเถอะเปลี่ยนหาแล้วโอเค
แต่วีรู้สึกว่าเมื่อกี้มาหรือเปล่าวะ
อ๋อรู้แล้วหัวหัวไหน
มาแล้วไป
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วหัวอะไรเอาไปเอาเถอะเอาเถอะ
อีกคู่หนึ่งอ่ะมาอย่างเลย
พี่พี่ขอหัวปลาหมึก
อันนี้ที่ผมผมเปิด
หรือแต่งวันนี้แต่งแค่คู่เดียวเหรอ
บอกเลยตอนลง
โอเค มาละ
สามสามตาไหมเพราะว่าเดี๋ยวตาไหม
ขอขอหนึ่งขอหนึ่ง
เราตอนนี้เราก็อยู่กับเกม
ลองให้เจ้าสาว เอ้ยลองให้ทั้งสองคู่เลยให้ทั้งสอง
แล้ว
เฮ้ยเรา
ขอโยนนี่ก่อน
พี่นนท์พี่นนท์มามาเจ้าบ่าวมาเล่นด้วยไหมเราเล่นเราเล่น
อ้าวบุ๊กไปแล้วเหรอบ๊ายบาย
ไปเลยบื้อ
เฮ้ย
อาลีนาเลยอาลีนา
แล้วเราไม่ทันอะ
เกือบ
เจ้าสาวตกคนแรกเลย
ดื้อดื้อดื้อ
เห็นจากจากทางรวด
อย่างเงี้ย
อ้าว
วิ่งวิ่ง
มีคนเข้ามาไม่ทัน
วิ่งอย่างไร
หลบซิกซ้ายหลบซิก
เอ้ยรอบต่อไปเล่นด้วยดิอยากเล่น
โอเค
หลบหลบซิก
ใช่เดี๋ยว
ซ้ายตีพื้นตีพื้น
รอบนี้เดี๋ยวเปิดอ่ะเดี๋ยวค่อย
โอ้ย
หลบซิกแซกซิกแซ
อาลี อาลี
ใช่เข้ามาเลย
ใคร
ไอเฮียเดพาอาลีไปดูผีอย่างนั้นหมอแก้มเฮแก้ม
เฮ้ยเปิดเป็นเฉพาะแอดมินดิพูดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปอยมี
นาน
คิวซะ
ตกตาหน้า
เอา
แล้วก็คนไหนอยากจะให้
ตอนนี้ฮะผมเป็นคนเตรียมสถานที่นะสถานที่พร้อมเรียบร้อยนะครับผม
ประกอบเป็นหัวแดง
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
เตรียมอะไรอ่ะ
ฮะสถานีอะไรเหรอ
สถานี
เตรียมอะไร
ต่อไปบางประกอบ
เป็นเวทีที่เราเตรียมไว้
บางระจัน
บางระจันบางระจัน
บางระจันบางระจันยืน
ทำสูงไปป่ะเนี่ย
ไม่
รู้สึกมันทำสูงไป
ยืนไอ้ยืน
ไม่ไม่ไม่
มือเลยแต่
ยืน
อันนี้มันยังไม่
อยู่ทุกวัน
สูงไปไหมปอยปอยสูงไปไหม
โอ้ยโอ้ยจะตกตายเองไม่ได้
ไม่สูงมากหรอก
อ้าวใครเซตเจ็ดอีกอ่ะ
อ้าวอ๋อมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเดดแม็กทุย
ฮัลโหล
ทุกคนอย่าบัง
ร้องเพลงแล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่วันเนี้ย
เข้ามา
เออจะได้ไม่เกลียน อุดไว้ก่อนจะได้ไม่เกลียน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้หิวอะไรวะ
เขาคงพอจะเข้าใจนะเดอะปอย
รอบนี้คงไม่ยอมแล้ว
ให้เรา
ล็อกหลบล็อกหลบ
อ่ะเจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าบ่าว
อันนี้
ลาก้อย
รอบนี้มันเป็นทีมงานล้วนเลยเนี่ยนะ
จะเอารอบทีมงานป่ะล่ะรอบเนี้ยเอาป่ะล่ะ
เอาไปละ
ไม่ไม่ใช่ทีมงานล้วน
เอาทีมงานนะ
ทีมงานรอบทีมงาน
เล่นไปสิ
กำลังเซตสถานที่ให้อยู่
เพียบ
รอนี่
โอเคมาละรอบทีมงาน
โอ้โห
เกมโหมด
เล่นด้วยได้ไหมอ่ะไม่ใช่
งาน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 
เอ่อลากลาก
กดกลับ
วิวเตรียมสถานที่เสร็จยัง
ผมนี่
คนดูอยู่อย่าง
มีใครโอปี้ทีพีเฮียโอปี้
แล้วผมฮะ
อ้าวลืมไปทีพีไม่ได้
อารีนา
ดึงโอปี้
ใครอีก
แล้วก็วินวิว
โดนัทโดนัทด้วยโดนัทโดนัท
วินวิว
โดนัทโดนัทโดนัทสตาร์หรอเออ
วินวิวพร้อมยัง
วิว
วินวิวพร้อมยัง
เออ
เฮ้ยฟุ๊ก
จะดึงไปทำไม
ทีมกัน
เตรียมสถานที่
มาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
ยังเตรียมไม่เสร็จเลย
ก่อนตาหนึ่ง
ตาหนึ่ง
ตาหนึ่ง
เดี๋ยวให้เวลาเดี๋ยวให้เวลา
แล้วทำไง
เดี๋ยวเมาเมา
ดูไม่ได้ยังไปเกมโหมดหนึ่งอยู่เลย
ก็เกมหมดศูนย์สิแม่งก็บิน
ก็ดูสิตอนนี้มันมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันเริ่มไปแล้ว
จะบอกก่อนก่อนก่อนจะบอกเมื่อกี้เราค้างค้างเพิ่มมาตีเราตกเลย
ตู้
เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ได้ดีกันไม่ได้
ลาก่อนออปปี้
โอปี้
ไม่ตาย
คงไม่ตายฉัน
ไอ้ชีพยังโอ้โหยังคง
เอา
เรียกว่าคนที่
ฉันยังหายใจอะไรออปปี้
โอ้
อารีนาวันนี้
แตกแตกคามือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอันใหม่
เนี่ยจริงสนุกดักดักหน้าอารีนาแหละ
ณจังหวะนี้
พื้นพื้นอ้ายตก
ณจังหวะนี้ณจังหวะนี้
จังหวะนี้นะ
อ้ายโอปี้ทีม
จังหวะนี้นะครับผม
มาดูด้วย
นะโหมันมากสองไม่สี่คนร้อยนะ
สี่ร้อยสนุกดีกันไปดีกัน
ผู้ชม
ตอนนี้พี่วิวทำแล้วเอาวิ่งต่อไป
วินวิวจะร้อยแล้วโอ้รอด
ไล่ตีแล้วไล่ตีเอาสีโนไล่ตี
บายบาย
เอาไปแล้วเอาแล้วเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาพวกตีหัวกันเองหรือเปล่า
อะไรอารีนา
ใครจะลุกใครจะลุก
เอาคนนี้
เยอะเลยแกเอา
วิ่งก่อนสนามแล้วไป
ติดเวล
แล้วล่ะ
เอาดู
บอกได้ทำงานต่อ
รอดเลยรอด
ไม่
ตับตับเอาไล่ตี
เอาเอาเอาดักหน้าดักหน้าตอนนี้เอาเราช่วยช่วยทีดักหน้า ชิโนซัง
นี่ชินนทุกคน
คุณชิโร่เดี๋ยวฉันอีกแป๊บนึง
อ่าเฟี้ยวเอา
ฟุตฟุตฟุตเอาไงดี
เหลือสองคนนี้แล้ว
เกือบชนะเดียว
เล่นกัน
เราขาทีมกันตั้งนานเลย
ทีมไว้
อ่ะแล้วนั้นที่สองคนนี้ไม่ได้เดินพักกันเองนะครับ
คือสื่อว่าของปี้นี่กับอารีนานะ ถ้าถ้าคนใดคนหนึ่งตกก่อนนะแสดงว่าคนนั้นเขาเป็นแฟนคนนั้นนะคนนั้นเป็นคนขอแต่งงานนะ
ลงขึ้นไปแล้วแหละ
ใครใครตกใครตกก่อนนะคนนั้นเป็นคนขอแต่งงานนะ
เคอร์บัส
แต่งงาน
ใช้ที่ขุดเพชรเนาะจะได้แบบ
แต่งงานอารีนาอารีนาขอแต่งงานออปปี้ไม่ก็ออปปี้ขอแต่งงานอารีนา
เอาปีวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาสิบคูณร้อยเอา
แฟนกันนะ
อารีนาบอกสวยแล้ว
ซื้อพอกันนะ
แหมคู่นี้นี่ดูเดือดกันจริง
คนชนะนี่เอาไงกันแน่ครับ
ๆใครจะเป็นฝ่ายลุกใครจะเป็นฝ่ายรับ
ใคร
ยิงยิงขึ้นไปดีกว่ายิงขึ้นไปใส่โอปีดีกว่า
ใครหนอใครหนอที่จะชนะ
แคนโอปี
ใครก็ได้ที่จะชนะ
แคนตอนนี้แคนปอยแล้ว
ไม่ขุดอ่ะถ้าไม่ขุดเราจะเผานะ
เราทีม
ไม่คุณเอา creeper มาบึ้มมานะ
เออเนอะใช่ปอยเราลืม
สมชื่อสมชื่อเอาเลยเอาเลยสมชื่อต้องสมชื่อคลิป
มันต้องความสนุกเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วอด
นี่คืออารีนาขออปปี้แต่งงานนะเด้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 
เต็มหน้าเลย
โอเค
โอ้โห เป็นไง
มีมีติดสถาน
เรียบร้อยฮะ
member ได้ไหมถ้ามีขอ member
ได้ต่อต่อเติมเสียงเพิ่ม
นี่ฮะนั่งดู
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องนะเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายเพราะฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้าง
โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะฮะก็โอเคฮะก็ติดอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.
Surprise, motherfucker.